สวัสดีค่ะ ช่องคุณสองพาท่องเที่ยวแฟนนะคะ เอาวิวฟ้าใสๆของญี่ปุ่นมาให้ชมนะคะ แล้วก็เป็นทุ่งผักกาดนะคะ ยอดผักกาดนี่นะคะ กินได้นะคะ วันนี้ก็จะไม่เก็บนะคะ วันนี้ไม่เก็บค่ะ เอาวิวสวยๆมาให้ชม นี่นะคะ เยอะตอนนี้นะคะ กินจนเบื่อแล้วค่ะ สองกินจนเบื่อแล้วค่ะ ตอนนี้ปีนี้อากาศหนาวมากนะคะ ปีนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวมากเลย ปีนี้ตอนนี้ยังสี่องศา สามสี่องศาวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภานะคะ ดอกนาโนฮานะยังไม่ยังไม่บานเท่าไหร่เลยนะคะ ยอดแบบนี้ลวกจิ้มแจ่วอร่อยมากนะคะเนี่ย แกงนะคะ ซากุระยังไม่บานนี่นะคะ ซากุระนะคะ ยังไม่บานนะคะ ซากุระยังไม่บาน เพราะว่าปีนี้อากาศหนาวมากๆเลย ดูยอดนาโนฮานะนะคะ อุ้ยน่ากินค่ะ ช่วงนี้ แต่กินจนเบื่อแล้วค่ะ กิน กินเยอะมากนี่เห็น เห็นยอดอย่างนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ เด็ดอย่างนี้นะคะ ไปลวกนะคะ ไป ไปแกงนะคะ อร่อยมากเลย ดู ดู ดูยอดต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย สุดยอดเลย คือแบบ โอ้ กิน กินเยอะมาก ปีนี้ก็กินเยอะมากค่ะ ดูนะคะ เขาก็จะขึ้นตาม ตาม ตาม ตามปีหน้าเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ย บริเวณนี้ทั้งหมดคือเป็นทุ่งเลยนะคะ ปีนี้เขาจะแบบว่า เอ่อ รู้สึกว่าจะ จะขึ้นน้อยนะคะ จะ จะ จะออกมาน้อย ทุกปีนะคะ ปีที่แล้วตรง ตรงที่เป็นลานตรงนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยดอกนาโนฮานะนะคะ ขอบ ขอบคันคลองนี้เหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วนะคะ จะสวยมาก ปีนี้ ปีนี้ถือว่าน้อยนะคะ ปีนี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ กินได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ลวกสักสองน้ำนะคะ ก็ ก็เขาก็จะแบบคนละสายพันธุ์กับกวางตุ้งบ้านเราหน่อยนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ก็มีรอยคนมาเก็บนะคะ ก็มีรอยคนมาเก็บค่ะ ก็อัน อันนี้เอามาให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ วันนี้ก็ ก็ไม่เก็บนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ดูต้นนี้เขาจะเป็นลักษณะกอเขาจะอย่างนี้นะคะ กอจะเป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ บางกอใหญ่กว่านี้อีกนะคะ บางกอใหญ่กว่านี้มาก ก็คือแบบกอเดียวนี่ถ้าเก็บไปต้มไปแกงไปอะไรก็ก็พอเลยอะค่ะ ดูนะคะ ลักษณะการแตกกอของเขานะคะ ดูนะคะ อ่า ถ้าใครชอบออกขมๆหน่อยอย่างนี้ก็กินได้นะคะ อย่างเงี้ย ยอดอย่างเงี้ยก็เก็บไปแกงได้เนาะ แต่เสียดายที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมี ไม่ ไม่มีหนังหมู ไม่มี เอ่อ ผักชีลาวให้ใส่ มันก็เลยแกงแล้วก็ ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ดูลักษณะ ก็ อ่า ปีที่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยนาโนฮานะนะคะ ปีที่แล้วนะคะ ดูซากุระนะคะ ยังเป็นตุ่มๆอยู่นะคะ ยังเป็นตุ่มๆอยู่ ดูนะคะ อันนี้ชิดาเหลเป็น เป็นพันธุ์ อ่า ซากุระย้อยนะคะ ต้นเนี้ย ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่งนาโนฮานะอยู่ตรงนู้นอีกนะคะ แล้ววิวเขาเมืองโออิตะนี่ก็คือเป็นเทือกเขาล้อมรอบเลยนะคะ คือผู้คนก็จะอาศัยอยู่ในเทือกเขานะคะ เทือกเขา แต่ความเจริญก็ถึงนะคะ มีรถไฟฟ้า รถเมล์ถึงนะคะ ที่ไหนก็ ก็ถือว่าเป็นบ้านนอกนะคะ บ้านนอกญี่ปุ่นว่างั้นเถอะ ดูนะคะ ดูกอนี้นะคะ โอ้ ดูนะคะ เนี่ย ยอดกำลังกินเลยนะคะ คนไทยเรานี่แหละค่ะ คนเวียดนาม คนญี่ปุ่นกินบ้างนิดหน่อยนะคะ ดูนะคะ นี่ทั้งหมดเลย ใช่หมดเลยนะคะ นี่ซากุระนะคะ ซากุระ แถวบ้านค่ะ แถวบ้าน ดูเลย บานหมดแล้วค่ะ ก็จะบานหมดแล้ว ดูซากุระ ซากุระใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว เดือนหน้า เดี๋ยวจะมาเก็บภาพให้ชมนะคะ ดูนะคะ ดูผัก <laughs> โอ้ย สอนออนซอนหลาย ออนซอนหลาย ดูนะคะ แต่ละยอดเนี่ย ยอดนี้เห็นไหมคะ น่าเก็บมากเลยเนี่ย ดูนะคะ ลำต้นเขา ดูเลย มีบางคนบอกให้สองเก็บส่งไปขายหน่อย ไม่ ไม่เก็บนะคะ ไม่ขายนะคะ สองไม่ ไม่ทำนะคะ ก็คือให้ ให้เขาเป็นธรรมชาติไป เอาแค่เรากินก็พอเนาะ ก็ ก็ <laughs> ไม่เก็บขายค่ะ บางคนบอกว่าให้ ให้เก็บส่งไปขายให้หน่อย ไม่ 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 ไม่ทำขนาดนั้นนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวก็มาอัพให้ชมกันเนาะ ยังทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็ ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรใช้ iPhone อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ นี่คือภาพคือแบบไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตกแต่งภาพอะไรนะคะ ก็คือขอแบบดูนะคะ ดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังกินเลยยอดแบบนี้นะคะ แกงอร่อยเลยนะคะเนี่ย โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บายบาย ดูนะ มือแข็ง <chuckles>